สวัสดีทุกคนค่ะกับเช้าวันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 นะคะ เช้าวันนี้ก็เปิดร้านเช่นเคยค่ะ ลูกๆหลานๆก็อยากเปิดร้านช่วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเด็กๆทำอะไรกันบ้าง
ด้านขึ้นมาลูกเออ
อยากแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะใครที่มีปัญหาผมร่วงหรือว่า
อุ้ยถือไว้ก่อนอันนี้ เอามา
ผมยาวช้า
มา
ผมไม่ดกไม่ดำนะคะ มีรังแคนะคะ ทุกคนแชมพูมอสซี่นะคะเซตนี้ราคา 350 บาทนะคะทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดนะคะ
แป๊บนึงลูก
สั่งได้นะคะ ของพร้อมส่งนะคะ และก็สิ่งนี้ที่ลูกชายทำให้นะคะ เมื่อกี้นะคือครีมนะคะครีมคอสไนท์นะ ใครที่มีปัญหาสิวนะ ผิวแพ้ง่าย ไม่ขาวเรียบเนียนนะคะ แนะนำให้ใช้เลยนะคะคอสไนท์นะคะ ขนาด 70 กรัมนะคะ ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ราคาเพียง 250 บาท
ถือไว้อย่าเพิ่งเออมันจะโดนลูกแป๊บนึง
สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ ฝากไว้ด้วยเด้อ
หมดแล้ว แก้วนี่ไงได้แล้วพี่หนูเห็นแก้วเอาอะไรอะไรกันแก้ว นั่นไง ตอนนี้แทรก
ใส่ได้เลยลูก
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่ไปเลย Coffee Mate
หมดเลย
เดี๋ยวแม่เทให้เอง
นี่ก็ฝึกเขาทำเองนะคะ
นี่
เขาจะได้รู้เนาะ
เทเลยมาเลยแค่นี้พอเห็นมั้ย คนหนูคนเลย คนค่อยๆเด้อลูกเด้อ
จะมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
ใส่เลย
ให้เขาไม่เบื่อเนาะ
คนมิวสิกคน อย่าคนแห้งขนาดนั้น เทได้เลยลูก มันห่อข้างในเอ้า ใส่ได้เลย เดี๋ยวจะบอก เทลง เทลงอีก พอ คน ใส่นมจืด คาร์เนชั่นเทลงไปเทลงหมดเลย
กำลังเริ่มทำคลิปลง YouTube นะคะ หลังจากที่ห่างหายมานานก็ฝากด้วยนะคะ
เทลง
ช่อง YouTube 1 ชุติมา Official นะคะ
เทลงได้เลยลูก เทให้หมดเลย
ทุกคนเข้าไปติดตามแล้วก็
เมจิ โอเค
กด Subscribe ด้วยนะคะ
เสร็จแล้วของมิวสิก อ้าวติลี
ช่องนี้ก็จะมีการ ทำอาหารบ้าง แล้วก็สอนลูก ชงน้ำบ้าง แล้วก็ อาจจะมี การร้องเพลงบ้างนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายจ้า